จาก Boytoyrc ซิลตรงนี้น้องหมูนะครับมานะครับนี่รูปหล่อเกาหลีมาเลยนะครับ
ครับผม
<laughs> หัวตอนะครับนี่เดี๋ยวลองดู First Flight นะครับมือใหม่นะครับน้องหมูไม่เคยบินมาก่อนเลยนะครับมือใหม่ First Flight กับDJI mini 2 นะครับยังไงเดี๋ยวรอชมกันนะครับเดี๋ยวผมขอนั่งติวกันสักครู่นะครับผม โอเคนะครับ ชาร์จแบตรีโมทนะครับพอดีแบตรีโมทหมดเนี่ยครับก็training กันข้างในบ้านก่อนนะครับโอเคแจ๋วแจ๋วไปอีกครับไปอีกครับน้องหมู เอาเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่บอยกดปุ๊บ <laughs> โอเคซ้ายครับ
ต้องหมุนไปต่อครับพี่
โอเคครับแล้วก็ โอเคเรียบร้อยครับสุดยอดเลยครับ ครับยิ่งกับฝูงบินโดรนเนี่ยครับมานะครับไอ้พวกตัวแสบก็ระวังเลยนะครับสิ่งของเราเนี่ยครับไอ้พวกนกตัวจีๆเนี่ยครับ ระหว่างนี้มาก็ มาแล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใช้โหมด stop นะเพื่อยกเลิก return โอเคครับเข้าไปรับเท่ๆเลยโอ้โห ค้างค้างครับค้างได้เลยค้างครับ ครับโอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณน้องหมูมากๆนะครับผมเก่งมากๆครับผมครับสวัสดีครับต้นฝึกกันนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องหลังฝึกให้น้องฝึก landing ที่มือนะครับ แจ๋วโอเคค่อยๆทีละนิดนั่นแหละเอาโดรนทางหลังไว้ที่เรา โอเค ตัวขึ้นไปยื่นมือตรงกลางนะครับระวังใบพัดระวังใบพัดกดลงซ้ายกดลงค้างเลยครับค้างค้างครับค้าง โอ้โหสุดยอดครับนะครับครั้งแรกนะครับโอเคสวัสดีครับจาก Boytoyrc ซิลโนนี้น้องหมูนะครับตะกี้ซ้อมกันไปแล้วนะครับ ยื่นไปเลยแล้วปล่อยดันขึ้น ดันขึ้น เนี่ยครับเป็นไงครับโหน้องหมูถือว่าสุดยอดนะครับ basic ดีนะครับน้อง basic ดีมาก นะครับน้อง basic ดีมากโอเคครับ ระวังระวังระวังนะมันจะมีสายไฟหลอกระวังนิดนึง ไม่เอาแล้วไม่บินอย่างขึ้นเลยขึ้นเลยเก็บภาพให้บอยเลย ดูเลยครับดูเลยพี่ว่าขอ40เมตรครับความสูง ตอนนี้ความสูงมันอยู่ที่13 20นะไปเลยไปเลย40เลย40วันนี้เอาสัก40นะครับพอน้องมือใหม่อยู่
ครับผม
ไปเลย โอเคสวย พี่ว่าขอความไกล40เหมือนกัน40คูณ40เลยครับวันนี้
อ่ะอีกนิดนึง
แจ๋วโอเคทีนี้เริ่มนะครับเริ่มฝึกการถ่ายภาพครับนิ้วโป้ง ค้างแล้วซูมทางด่วนให้พี่บอย นิ้วโป้งกดตรงนี้ครับนิ้วโป้งกดตรงนี้แล้วก็หมุนนั่นแหละเดี๋ยวอันนี้ยังมันจะแข็งๆอยู่นะ
อ๋อ อ่าพี่
เดี๋ยวไว้ชินกันครับทีนี้นั่นแหละซูมนั่นแหละแจ๋วแล้วก็ zoom in zoom นั่นแหละ zoom out นั่นแหละครับเนี่ยครับ mini 2 มันซูมได้นะครับ แล้วมันไปถึง 4K คนถามเยอะนะครับว่า mini 2 กับ mini 2 HD มันต่างกันยังไง ก็คือกล้องนะครับเนี่ยแหละครับ นี่ปุ๊บแล้วก็ซูมเอาออกมา สวยงามทีนี้กด stop record โอเค ทีนี้ก็ภาพนิ่งให้ไวหนึ่งภาพนิ้วโป้งครับ
กด แล้วก็กด
กดทีหนึ่งกดนิ้วโป้งทีหนึ่ง โอเคแชะ โอเค ทีนี้ไปมุมสองอะไรมุมสองหันไปทางซ้ายนิดนึง โอเค มุมนี้แหละ ขอภาพนิ่งหนึ่งภาพ record ที่ว่า20วิครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวซูมไปมุมนี้หน่อย นิดนึง ซูมไปมุมนี้ zoom in zoom in zoom in ไปเลย
ไหน
โอเค นั่นแหละครับแจ๋ว zoom in ไปสุดเลย แล้วก็ นั่นแหละครับ สวย สวยมากครับ มันอาจจะย้อนแสงนะครับ ขอโทษทีนะครับแล้วก็ซูมเอาออกมา
อือฮึ
อันนี้ความสูงก็อยู่ที่40นะครับ ความไกลอยู่46 ซูมเอาออก โอเค เรียบร้อย stop record ครับ นะครับจะเรียบร้อยแล้วครับนะครับ น้องเป็นไวมากครับเนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยฝึกอีกทีหนึ่ง
เข้า
ทีนี้ก็ quick shot จะอยู่ตรงนี้
อืม
เห็นไหมครับนี่ปุ๊บ นี่กดตรงนี้
ครับผม
แล้วมันก็จะทำงานต่างๆตามรูป เดี๋ยวเราค่อยไปอันนี้อีกทีหนึ่งอย่างที่พี่บอยว่า
อ่า ได้พี่
ครับค้างเลยค้างเลย
เอากดค้างครับ
Return to home.
เห็นไหมครับ iPhone มันจะเสียงไม่เหมือน Android นะครับ มันจะต่างกันนะครับ แต่คิดว่ายังไงต้องให้ฝึกให้น้องกันมาแล้วนะครับ เพราะว่า take off กันใต้ต้นไม้นะครับ ยังไงมันมาใต้ต้นไม้แน่นอนครับ โอเคครับ
อันนี้แล้วเรากดผมปล่อยไปซะแล้ว
อ้าวไม่เป็นให้ดูนะครับ
เอามา
ตอนนี้ความไกลนะครับ อยู่ที่ 99 เมตรนะครับ ความสูง 41 นะครับ
อ่าร้อย
ในกรุงเทพ Return to home ครับ เนี่ยครับ บิน mini 2 นะครับ ขนาดบินในสัญญาณในกทมนะครับ
Return to
มานู่นแล้วนะครับ วันนี้จับน้อง first flight จับ first flight ไป100 เมตรเลยนะครับ
แล้วอันนี้มันคือลงมาเองเลยเหรอพี่
ปล่อยเลยเราปล่อยเลย
ปล่อยแล้วครับผม
แล้วเดี๋ยวเรารอ stop ได้เลย เนี่ยมาแล้วครับครับยิ่งกับฝูงบินโดรนเนี่ยครับมาแล้วครับไอ้พวกตัวแสบก็ระวังเลยนะครับสิ่งของเราเนี่ยครับไอ้พวกนกตัวจีๆเนี่ยครับ ระหว่างนี้มาก็ มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้โหมด stop นะเพื่อยกเลิก return home โอเคครับ เข้าไปรับเท่ๆเลยโอ้โห ค้างค้างครับ ค้างได้เลยค้างครับ ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณน้องหมูมากๆนะครับผมเก่งมากๆครับผมครับ สวัสดีครับ